เมื่อกรุงศรีอยุธยาแตกในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ไฟสงครามเผาผลาญทุกสิ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของคนไทยคือ ทองคำของกษัตริย์ สมบัติซ่อนเร้นที่ไม่มีใครพบเห็นอีกเลยจนถึงวันนี้ บทนำ ทองคำในฐานะหัวใจของอำนาจ ทองคำไม่ได้เป็นเพียงโลหะล้ำค่า หากคือสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองและบารมีของผู้ครอบครอง ในอาณาจักรสยามตั้งแต่ยุคสุโขทัย อยุธยา จนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ทองคำถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ใช้ในพิธีกรรม สัญลักษณ์ของราชา และเครื่องหมายแห่งอำนาจรัฐ พระมหากษัตริย์สยามทรงเชื่อว่า ทองคำคือสิ่งที่ผูกโยงโลกมนุษย์เข้ากับสวรรค์ ทองจึงปรากฏอยู่ในแทบทุกสิ่ง ตั้งแต่ยอดพระมหาเจดีย์ไปจนถึงเครื่องใช้ในวังหลวง และเมื่อกรุงศรีอยุธยากลายเป็นอาณาจักรอันมั่งคั่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทองคำก็ไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ทั้งจากการค้ากับจีน อินเดีย เปอร์เซีย และยุโรป พ่อค้าต่างชาติมักเรียกอยุธยาว่า นครแห่งทอง เพราะแม้แต่ยอดปรางวัดก็ฉาบทองระยิบระยับ แต่เมื่อไฟสงครามเผาผลาญกรุงในปี สองพันสามร้อยสิบ ทองคำเหล่านั้นกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงตำนานที่คนไทยยังพูดถึงจนถึงวันนี้ บทที่หนึ่ง ทองคำในราชสำนัก สมบัติแห่งบุญญาธิการ ราชสำนักอยุธยาในยุคสมเด็จพระนารายณ์ทรงมั่งคั่งอย่างมหาศาล บันทึกของบาทหลวงฝรั่งเศสระบุว่า ทองคำมีอยู่ทั่วไปจนแสงสะท้อนมันแสบตา พระมหากษัตริย์ทรงมีคลังหลวงสำหรับเก็บทรัพย์สิน เรียกว่าโกดังพระคลังสินค้าหรือคลังหลวง ซึ่งรวบรวมทั้งภาษี เครื่องราชบรรณาการ และทองคำแท่งจำนวนมาก ทองถูกใช้หล่อพระพุทธรูปประจำรัชกาล ทำเครื่องราชูปโภคเช่น พระมหาพิชัยมงกุฎ พระแสงราชสตรา และฉัตรทอง ในพระราชพิธีใหญ่ เช่นราชาภิเษกหรือพระเมรุ ก็ต้องใช้ทองคำจำนวนมากในการตกแต่งพระเมรุมาตร ทองจึงเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงบุญญาธิการของพระมหากษัตริย์และอาณาจักร แม้แต่ในชีวิตประจำวันของชาวอยุธยา ทองก็แทรกซึมอยู่ในทุกระดับชนชั้น พ่อค้าคนมั่งมีสวมเครื่องทอง หญิงสาวในตลาดสวมกำไลทอง และแม้แต่พระก็มีบาททองคำถวายในงานใหญ่ ทองคำในยุคนั้นคือสิ่งที่แสดงออกถึงความรุ่งเรืองของแผ่นดิน
บทที่สอง คืนแห่งเพลิง ทองถูกขนหรือถูกฝัง เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ คือคืนที่กรุงศรีอยุธยาแตก เมื่อกองทัพพม่าของเนเมียวสิหาบดี และมหาอุปราชตีฝ่ากำแพงเมืองด้านตะวันตก ไฟลุกโชนจากพระราชวังหลวงถึงวัดมหาธาตุ เสียงระฆังวัดดังแข่งกับเสียงปืนใหญ่ ผู้คนหนีตายจ้าละวัน ในขณะที่คลังหลวงและวัดสำคัญถูกปล้นสะดม พงศาวดารพม่าระบุว่า พวกเขาขนสมบัติจากวัดและพระราชวังกลับไปอังวะเป็นจำนวนมาก ทองคำ พระพุทธรูป เครื่องราชูประโภค ถูกบรรทุกด้วยเรือและช้างกว่า ห้าร้อย เชือก แต่พงศาวดารไทยกลับเงียบและไม่กล่าวถึงปริมาณสมบัติที่หายไปเลย มีตำนานเล่าว่าก่อนกรุงจะแตก ขุนนางผู้ใหญ่คนหนึ่งนำทองจำนวนมากไปซ่อนไว้ใต้ฐานพระเจดีย์ และบางส่วนขนขึ้นเหนือผ่านแม่น้ำป่าสักไปทางสุโขทัย อีกตำนานกล่าวว่า สมเด็จพระเจ้าเอกทัตโปรดให้เก็บทองไว้ในถ้ำลับทางฝั่งทิศตะวันตกของพระนคร โดยมีพระภิกษุและทหารเฝ้า แต่ไม่มีใครรอดกลับมาเล่าเรื่องนั้นได้ หลักฐานสมัยใหม่ เช่น การขุดค้นในพื้นที่วัดราชบูรณะ วัดมหาธาตุ และวัดพุทธไทยสวรรค์ ยืนยันว่าใต้ดินมีชั้นกรุเก็บเครื่องทองจริง หลายชิ้นยังคงสภาพสมบูรณ์ ราวกับถูกฝังไว้ตั้งใจเพื่อปกปิดจากศัตรู บทที่สาม เส้นทางทอง จากเจ้าพระยาสู่ลุ่มอิรวดี ทองคำจำนวนมหาศาลที่พม่าขนกลับไป ถูกคาดว่าเดินทางผ่านทางน้ำเจ้าพระยา เข้าสู่เส้นทางสิงห์บุรี สุพรรณบุรี ผ่านกำแพงเพชร สู่เชียงแสน แล้วข้ามแม่น้ำสาละวินสู่พม่า ในบางหมู่บ้านแถบตากและแม่สอด ยังมีคำบอกเล่าของคนเฒ่าว่า ครั้งหนึ่ง ช้างพม่าผ่านมาพร้อมหีบเหล็กใหญ่ บรรทุกทองจนล้มระหว่างทาง ในรัชกาลที่หนึ่ง มีการเก็บซากหีบโลหะที่ขุดพบในป่า และบางหีบมีตราราชสำนักอยุธยา แสดงให้เห็นว่าเส้นทางขนทองนั้นมีอยู่จริง แต่น่าสนใจว่าพงศาวดารพม่าเองก็กล่าวถึงทองที่หายไประหว่างทางหลายตัน เพราะบางขบวนถูกปล้นโดยชาวเขา และบางขบวนจมแม่น้ำ จึงเกิดคำถามว่าทองคำของกษัตริย์บางส่วน อาจยังหลับไหลอยู่ใต้สายน้ำหรือป่าลึกแถบตากและแม่สอดก็เป็นได้
บทที่ สี่ ทองในสายตาฝรั่ง บันทึกนักเดินทางยุคอาณานิคม ศตวรรษที่ สิบเก้า หลังยุคอยุธยาล่มไปกว่าร้อยปี นักสำรวจตะวันตกหลายคนเดินทางเข้ามาในสยาม พวกเขาได้ยินเรื่องทองคำของกษัตริย์ และต่างบันทึกไว้ในรายงานอย่างน่าสนใจ เซอร์จอห์น ครอฟอร์ด นักสำรวจชาวอังกฤษ เขียนไว้ในปีพศ สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ว่า คนไทยมีเรื่องเล่าถึงทองจำนวนมหาศาลที่ถูกฝังในกรุงเก่า และไม่มีใครกล้าแตะต้อง ต่อมานักสำรวจชาวฝรั่งเศส ชื่อเอเตียน เอเมรอง ได้เข้าขุดค้นบริเวณวัดราชบูรณะ และพบเศษทองบางส่วนที่ถูกหลอมปนกับดินเหนียว แต่เมื่อเขานำกลับไปศึกษาในยุโรป กลับพบว่าทองนั้นมีความบริสุทธิ์สูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นว่าช่างอยุธยาในสมัยนั้น มีเทคนิคหลอมทองชั้นสูงระดับโลก นักโบราณคดีสมัยรัชกาลที่ ห้า ถึงกับกล่าวว่า ทองของอยุธยาไม่ใช่เพียงสมบัติ แต่คือหลักฐานของภูมิปัญญาไทย บทที่ ห้า กรุวัดราชบูรณะ คำตอบบางส่วนที่โผล่ขึ้นจากดิน ปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก การบูรณะวัดราชบูรณะได้เปิดเผยเรื่องราวใหญ่ระดับชาติ เมื่อคนงานขุดพบกรุใต้ฐานพระปรางใหญ่ ภายในเต็มไปด้วยเครื่องทองคำ พระพุทธรูป และเครื่องราชูปโภค มีทั้งถ้วยทองคำ แหวนทองคำ พระเครื่องทองคำ และเครื่องประดับของพระมหากษัตริย์ บางชิ้นถูกสลักพระนามย่อของสมเด็จพระบรมราชิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา จึงเชื่อว่าเป็นของหลวงตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น การค้นพบครั้งนั้นกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดว่า ทองคำจำนวนมากถูกซ่อนจริงไม่ใช่เพียงตำนาน อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงฝีมือช่างทองโบราณที่ละเอียดปราณีต ซึ่งทำให้โลกตะลึงกับความเจริญของสยามเมื่อหลายร้อยปีก่อน บทที่ หก ทองต้องคำสาปความเชื่อที่ยังไม่จางหาย ชาวบ้านเมืองเก่ามักเล่ากันว่า ทุกครั้งที่มีคนพยายามขุดหาทอง จะเกิดอาเพศ บางคนล้มป่วย บางคนฝันร้าย เห็นพระเจ้าอยู่หัวในชุดทองยืนมอง เชื่อกันว่าทองคำของกษัตริย์ถูกสาปไว้เพื่อคุ้มครองแผ่นดิน ตำนานนี้ไม่ใช่เรื่องไร้เหตุผล เพราะในสมัยโบราณมีความเชื่อว่าการฝังสมบัติของหลวงต้องมีพิธีปิดทองคำ โดยมีการสวดอาคมและปลุกเสกเพื่อไม่ให้ผู้ใดร่วงเกิน ทองคำเหล่านี้จึงกลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ มีเทพยดารักษา และเมื่อใครขุดโดยไม่เคารพ ก็จะต้องรับผลกรรม แม้ในยุคปัจจุบัน เมื่อใดก็ตามที่มีการพบกรุทอง กรมศิลปากรมักจะต้องทำพิธีบวงสรวงก่อนเปิดกรุเสมอ เพราะแม้จะเป็นวิทยาศาสตร์ แต่ก็ยังให้เกียรติแก่ความเชื่อของคนโบราณ บทที่ เจ็ด ทองคำกับการเมือง อำนาจที่แฝงในสมบัติ ทองคำของกษัตริย์ไม่ได้เป็นเพียงสมบัติหลวงเท่านั้น แต่ยังสะท้อนความชอบธรรมของผู้ปกครองในยุคนั้นด้วย ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีบันทึกว่าราชสำนักพยายามรวบรวมทองคำจากเมืองเก่า เพื่อนำมาหลอมเป็นพระพุทธรูปประจำรัชกาล และเครื่องราชอุปโภคของพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ เพราะทองคำเหล่านี้ถือเป็นพลังแห่งบุญบารมีจากอดีตกษัตริย์ การได้ครอบครองทองจากอยุธยา จึงเปรียบเหมือนการสืบทอดอำนาจโดยชอบธรรม จึงไม่น่าแปลกใจที่ทุกยุคทุกสมัย ยังมีคนค้นหาทองคำของกษัตริย์ ไม่ใช่เพียงหวังรวย แต่หวังได้อำนาจในทางสัญลักษณ์ด้วย บทสรุป ทองคำที่หายไป หรือยังอยู่ ทุกวันนี้เครื่องทองจากอยุธยาที่ขุดพบ ถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา เครื่องทองเหล่านี้มีความวิจิตรงดงามเกินบรรยาย แต่เมื่อนับจำนวนจริง ก็มีเพียงเศษเสี้ยวของสิ่งที่พงศาวดารเคยกล่าวไว้ แสดงว่าทองคำอีกมากมายยังคงซ่อนอยู่ใต้ผืนดินของกรุงเก่า หรืออาจอยู่ไกลออกไปในดินแดนพม่า ทองคำของกษัตริย์ จึงไม่ใช่แค่สมบัติที่สูญหาย แต่มันคือเงาสะท้อนของอารยธรรม ความศรัทธา และความรุ่งเรืองของสยาม มันทำให้เราตั้งคำถามว่า สิ่งที่สยามสูญเสียไปในวันกรุงแตก คือทองคำจริง หรือคือเกียรติแห่งอาณาจักรกันแน่ บางทีทองคำของกษัตริย์อาจไม่ใช่โลหะที่หลอมละลายได้ แต่อาจคือศรัทธาและความทรงจำที่ยังเปล่งประกายอยู่ในใจของคนไทย ตราบเท่าที่ยังมีคำว่าสยาม